โอเคครับผมก็สวัสดีคุณดูด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เอนะครับในช่องทำน้อยทีวีกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะสอนลบนะฮะสอนลบโปรแกรมนะครับลบแอปพลิเคชันนะครับโปรแกรมนะครับหรือว่านะครับเกมนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมที่ เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับโดยตั้งใจที่จะโหลดมาหรือไม่ตั้งใจนะครับที่จะโหลดมามันจะเป็นโปรแกรมแถมนะครับระหว่างดาวน์โหลดเกมมีโปรแกรมแถมมาให้เฉยเลยโหลดเกมแทนที่จะได้แค่เกมก็ได้ นะครับผมได้โปรแกรมอื่นมาแอนตี้ไวรัสฟรีมาอะไรพวกนี้นะครับผมนะ สำหรับใครมองหาว่าเอ้ยผมโหลดมาแล้วนะนะครับแล้วผมไม่เอาแล้วนะทุกวันเนี้ยผมไม่ใช้แล้วนะแต่ผมต้องการลบทิ้งหรือว่าผมไม่ได้โหลดมาพี่แต่ว่ามันติดมาผมจะลบออกยังไงนะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ผมก็จะมาสอนลบเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะวันนี้ผมจะสอนลบอย่างเดียวนะครับผมนะ โอเคครับผม ก่อนอื่นนะครับผมขอขอคนละหนึ่งกำลังใจครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับขอคนละหนึ่งติดตามครับผม คนละหนึ่งไลค์นะครับคนละหนึ่งติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วผมก็จะกลับมาทำนะครับเป็นคลิปนะครับดีๆแบบนี้นะครับอีกนะครับสำหรับใคร ที่จะได้อยากได้คลิปแบบไหนนะฮะต้องการ ที่จะรู้อะไรหรือยังไงนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกมานะกันเดี๋ยวผมจะนะครับไปศึกษาแล้วผมจะมาบอกด้วยกันนะครับ <laughs> ผมโอเคนะครับประมาณนั้นเนาะถ้าผมรู้นะครับผมจะทำคลิปสอนละกันโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นนะฮะให้นะครับให้คุณดูมองหานะฮะ ให้คุณมองหานะครับคำว่าแผงควบคุมนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Control Panel นะฮะตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมเอาไว้ตรงกลางเอา นี้ไป อ่ะโอเคครับผม Control Panel ฮะตัวนี้ฮะ Control Panel นะครับหรือว่าแผงควบคุมนะครับผมภาษาอังกฤษก็จะเป็น Control Panel เนาะ นะฮะ ก็คือแผงควบคุมนั่นแหละหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นปะครับผมที่ผมเอา cursor เนี่ยฮะเนี่ยนะครับผมมันจะหน้าตาอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แผงควบคุม นะครับผม อ่ะนะครับแต่ว่าของใครที่ไม่ได้เป็นภาษาไทยใช่ไหม ของใครที่ไม่ได้เป็นภาษาไทยนะครับยังไงก็มองหาคำว่า Control Panel ด้วยกัน สำหรับใครนะฮะที่ไม่รู้ว่า Control Panel เอ้ยมันเขียนยังไงครับพี่อะไรเงี้ยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูเลยนะกันนะครับผมนี่นะฮะผมได้เตรียมไว้แล้วละนะครับผมคำว่าแผงควบคุมนะครับภาษาอังกฤษที่ยังไม่เปลี่ยนมันก็คือ Control Panel นั่นเองนะครับผมนี่มีออกเสียง
Control panel.
Control Panel อะไรประมาณนี้นะครับผม
Control panel.
โอเคครับมันก็จะอยู่ในเครื่องของเรานะฮะคำนี้นะถ้าสมมุติว่าถ้าของคุณนะครับ คอมของคุณ นะครับยังไม่เป็นภาษา ไทยนะครับมันก็จะเป็นคำนี้ครับ นะฮะ con นะครับ C R O L นะครับ P A N E แล้วก็ L ครับประมาณนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคมองหานะครับมองหาตัวนี้นะครับผมนะ แล้วใครที่ลบไม่เป็นแล้วอยากลบนะครับยังไงก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนละกันนะครับผมนะต้องดูให้จบนะครับผมถึงจะทำเป็นเนาะเดี๋ยวถ้าทำไม่เป็นนะโอเคครับผม พอเราเจอแล้วนะฮะเจอนะครับเจอนะครับแผงควบคุมแล้วนะครับหรือว่า Control Panel แล้วนะครับผม นะครับก็ให้เราทำการเปิดมันขึ้นมาครับผมเปิดมันขึ้นมาเลยครับผมคลิกเปิดมันขึ้นมาเอาเอาจอใหญ่มาครับผม เปิดมันขึ้นมาครับ เปิดมันขึ้นมานี่ฮะแล้วก็มองหาคำว่าโปรแกรม and คุณลักษณะนะครับมันจะบอกว่า นะครับโปรแกรมและคุณลักษณะ นะฮะ ถ้ามันเป็นภาษาไทยนะมันจะเป็นคำว่าโปรแกรมและคุณลักษณะนี่ครับแต่ว่าถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า โปรแกรม and feature หรือเปล่านะฮะน่าจะใช่นะครับผมนะ นะฮะของน้องๆถ้ามันเป็นอ่า ถ้ามันเป็นภาษา ถ้ามันเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็นโปรแกรมและคุณลักษณะใช่ไหม นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันจะเป็นคำว่า โปรแกรม and feature นี่แหละถ้าผมจำได้แหละ <laughs> ผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษนะ นะครับ นะฮะหรือว่าจะดูที่โลโก้มันก็ได้ครับผมนะโปรแกรม and คุณลักษณะนะฮะอย่างนี้นะครับผมหาโลโก้ก็ได้เฮ้ยโลโก้มันเป็นอย่างนี้นะ นะฮะ โอเค นะครับผมมองหาเอานะครับอืมตอนนี้ก็จะเป็นอ่อพวก firewall อะไรพวกนี้นะครับผมน่าจะเป็นอ่อ backup file นะครับภาษาอังกฤษแล้วเนาะนะครับผมแล้วก็อันนี้มันจะเป็น Control Panel นะฮะไม่ใช่ Control Panel อันนี้มันเป็นโปรแกรมนะฮะ and feature นะครับหรือว่าโปรแกรมและคุณลักษณะนี่เองนะครับผมพอเราเจอแล้วให้เราทำการเปิดครับผม ตูมนะครับมันก็วิ่งเข้ามาโปรแกรมนะครับโปรแกรมในเครื่องของเรานะฮะว่า ในเครื่องของเรานั้นมีโปรแกรมอะไรมั่งนะครับมีโปรแกรมเยอะแยะมากมายนู่นนี่นั่นนะ เฮ้ยโปรแกรมนะฮะ โปรแกรมทั้งที่เราดาวน์โหลดมาเองโดยตั้งใจนะครับหรือว่านะฮะมีโปรแกรม ที่เราดาวน์โหลดมาโดยที่เราไม่ตั้งใจนะฮะแต่ว่าเราไปโหลดโปรแกรมอะไรอะสมมติว่าผมไปโหลดโปรแกรม อะไรสักอย่างมา เออผมไปโหลดมา เออผมไปโหลดโปรแกรมหรือว่าผมไปโหลดเกมมานะครับ ผมไปโหลดเกมมาแต่ว่าผมไม่ได้แค่เกมมาผมจะได้อย่างอื่นมาด้วยอย่างเช่นผมจะได้มาแบบ ผมจะได้เป็นแอนตี้ไวรัสฟรีมานะครับผมแอนตี้ไวรัสนะครับออสตาอะไรสักอย่างนะครับชอบแถมนะฮะ แล้วก็โปรแกรมอีกหลายๆโปรแกรมนะครับผมที่มันแถมมานะครับหรือว่าแอปพลิเคชันที่เรา ไม่อยากได้แต่มันแถมมานะครับ ให้เราทำการเลือกดูครับเฮ้ยอันไหนวะที่มันเฮ้ยเด้งหน้าจอบ่อยๆแล้ว มันเด้งขึ้นมานะแต่เราอ่ะไม่ได้ต้องการมันเลยนะแต่ว่ามันเด้งบ่อยมากนะครับผม ให้เราเลื่อนหามันครับหาโปรแกรมที่เราไม่เอาอ่ะนะฮะ มันก็จะมีหลายๆโปรแกรมที่สมมติว่าพวก BlueStacks อะไรพวกนี้ใช่ไหม BlueStacks อะไรพวกนี้ผมโหลดมา Garena อ่าอ่า Chrome นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Java อะไรพวกนี้คือดาวน์โหลดมาทั้งนั้นเลย นะครับมีกระทั่ง Microsoft Edge เองเนี่ยก็ดาวน์โหลดมาเนี่ย นะครับ แล้วก็โปรแกรมการ์ดจอของผมนะครับ NVIDIA นะครับตอนนี้ผมก็ดาวน์โหลดมาครับผม โอเคนะครับประมาณนี้สมมติว่าผมไม่เอาอ่าโปรแกรมอะไรสักอย่างนึงผมก็แบบลบทิ้งอย่างเงี้ยนะครับวิธีการลบก็สมมติว่าผมจะไม่เอาตรงนี้นะครับ Firefox อย่างเงี้ย สมมติว่าโปรแกรมอันนี้ผมไม่ใช้แต่ว่าผมจะไปใช้ของ Google ใช่ไหม ว่าเนี้ยผมไม่ใช้อย่างเงี้ยให้เราทำการคลิกนะครับผม คลิกที่ตัวมันก่อนให้มันคลุมฟ้าก่อนนะฮะแล้วก็คลิกขวาหนึ่งรอบมันก็จะเป็น คำว่าถอนถอนติดตั้งเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น uninstall นะครับผม ยู เอ็น นะครับนั่นแหละ U ยู เอ็น ใช่ไหม ยู เอ็น นะครับ ไอ เอ็น แล้วก็ S T A L L นะฮะ uninstall นะครับหรือว่า ถอนการติดตั้งนั่นเองนะครับให้เราทำการกดแล้วก็ถอนการติดตั้งไปครับผม อ่ะนะครับมันก็จะให้เรานะครับ ตั้ง Firefox ใหม่นะครับเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับกดถัดไปก่อนของผมนะฮะ มันอยู่ในไดรฟ์ C นะนู่นนี่นั่นนะครับคือที่ตั้งของมันนั่นเองนะที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมมาเก็บไว้นะครับ เราก็ทำการกดถอนการติดตั้งไปใน โต้มนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา ถอนการติดตั้งแล้วให้เราทำการกดเสร็จสิ้นนะครับโต้มนะครับโปรแกรมก็จะหายไปแล้วไม่มีแล้วนะฮะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วฮะโปรแกรมที่เราไม่ต้องการหรือว่า แอปที่เราไม่ต้องการมันก็ได้หายไปแล้วนะครับผม หายไปแบบ ถาวรไม่ถาวรนะฮะแต่ว่าถ้าเราไปโหลดมาใหม่มันก็จะมาใหม่นะครับมันก็จะกลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับคือวิธีการลบนะครับลบโปรแกรมนะครับอยากลบอะไรก็ลบเนาะ สมมติใครอยากลบอะไรก็หาเลื่อนๆดูแล้วกันเฮ้ยไม่เอานะอันนี้หนักเครื่องมากเลยโหพื้นที่ผมจะหมดอยู่แล้วนะฮะ โหลดเกมเกมนี้มานี่โหพื้นที่เหลือแค่นิดเดียวอ่ะนะครับแต่ว่าลบทิ้งก็ลบไม่เป็นยังไงก็ลบทิ้งได้เนี่ย โอเคครับผมสมมติว่าผมจะลบ BlueStacks ทิ้งเลยไม่ลบดีกว่าใช่ไหม เพราะว่าผมต้องใช้อยู่นะครับผม โอเคนะครับก็ลบประมาณนี้แล้วกันนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นยังไงก็ นะฮะดูให้จบนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับมองหาคำว่า Control Panel นะฮะ โอเค Control Panel นะครับผม ตรงไหนวะ โอเคผมกดผิด Control Panel ฮะคำนี้ฮะคำนี้คำ โอเคฮะคำนี้คำนี้ซูมผิดโอเคตรงนี้ฮะ โอเคครับผม Control Panel นะมาลบตรงนี้นะครับมาลบตรงนี้เลยนะครับเข้าไปตรงนี้นะ เข้า Control Panel ใช่ไหม แล้วก็มาตรงที่โปรแกรม and คุณลักษณะเนี่ยครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ไปหาเรื่องหาโปรแกรมที่ เราไม่ได้ใช้ นะครับหรือว่าเราไม่เอานะครับแล้วก็ลบทิ้งไปนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะง่ายๆนะครับชิวๆโอเค ทำกันได้แล้วนะครับผมท้ายนี้นะครับผมท้ายนี้ยังไงก็ ท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์นะ ฝากกดไลค์นะกด subscribe นะ กดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ request กันมาเยอะเดี๋ยวผมจะทำที่สอนแล้วกันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วบุยบุย